สวัสดีค่ะ บวงสรวงปู่ขุนตาล ดอนตะปูบ้านซองแมว สงกรานต์ไปพร้อมเนาะค่ะ มีกลองยาว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สด ไลฟ์สด อัน เอาโทรศัพท์เปิดเข้าไปเบิ่งก็ได้มันได้สะดุดบ่ เข้าไปในอั่น ใน YouTube เข้าไปใน YouTube มันสะดุดบ่
เฮ็ดบ่เป็น
เพราะว่าคันสะดุดสิบ่อันนั้น
อันใด
เข้า YouTube คันสะดุดสิบ่ไลฟ์เพราะว่า เออ ได้ติดตามไว้อยู่เดะเนาะ ว่ามัน มันสะดุดบ่ซั้นนี่ บ่สะดุดดอกเนาะ
อืม
โอเค กดออกเลยคันนั้น คันบ่เบิ่งอะ ยายน้อย ป๊าด คือได้ปะแป้งสวยแท้ยาย สงกรานต์อยู่ไอ้บ้านซองแมวเนาะค่ะ ดอนตะปูมีก็ไอ้ปู่ขุนตาล ตอนนี้บวงสรวงนำแล้วก็ไอ้มีกลองยาวนำเนาะค่ะ กลองยาวทีเด็ดพิณทอง มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ กลองยาวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกลองยาวเนาะกำลังกำลังตั้งกลองตั้งนั่นอยู่
แสนสวย แก่แล้วไม่ยอมแก่นะคะหกสิบห้าแล้วเด้อจ้า
อย่าลืมไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube ล่ะ
หกสิบห้ายังเขียว
ไลฟ์สดเด้
ไอ้
ไลฟ์สดเด้
หมู่เฮาพากันมานั่งกันเด้อเวลา
หายังเหี่ยวบ่แม่นยังเขียว ใช่ใช่น่ะน้ำไปเบิ่งได้สตอรี่น้ำใจ
ที่วัด
ถ่ายจั่งใด
ไอ้
ก็ยังว่าไลฟ์สดเอ
ที่ ปูเข้ากับมาจับโต๊ะ
จักสิให้กันหลบไปหลบมาจั่งใดเดี๋ยวนี้
ขอถวายเครื่องไหว้ของกันให้ได้บุญน้ำกัน
ไปเลยสงกรานต์นะจ้
จ้
บ่รู้ว่า
า
าอยู่ไสนี่อยู่ไส
จะได้ทางใดได้น้ำกัน
อยู่บ้านทรงแมวจ้า
เวลาที่วัดแล้วแล้ว
มีหยังนี่มี
อ้ามี
มี
ปุ๊บเนี่ย
ของยาว
กลองยาว
เขาจะ
เด้
พร้อมติ
มาถวายเครื่องไหว้เครื่องสังเวยปุ๊บเท่ากับมาจับโต๊ะนี่มาถวายแล้วก็เอ่ยชื่อเจ้าของวันเดือนปีเกิดเจ้าของแล้วก็บอกปู่ว่าเฮามื้อนี้อ่าจังใดก็เว้าเอาสิ่งดีๆอ่า
จ้า เปียกแม่นบ่มื้อนี้เปียกแม่นบ่มื้อนี้เปียกเนาะค่ะบวงสรวงเนาะค่ะเพิ่นสิบวงสรวงเพิ่นอ่ามีกลองยาวมาบวงสรวงเนาะค่ะมื้อนี้จากเจ๊ส้มโรงไก่แปดแปดตอนนี้อยู่ดอนปู่ตาบ้านซองแมวเนาะค่ะแม่นแม่น
แมนบ่แมนเบอร์หนึ่งสอง
ของ ของน้าไลฟ์สดอยู่ทาง YouTube
เทสเทสอ่ะ
ก็เลยออกไปถ่ายรูป
ไม่ มันบ่ถึงเอาจับ
วันที่เจ็ด ได้ออกไปถ่ายรูปบ่ได้
จานนะจักคนแน่เอาพี่น้องบ้านเฮาสามชุมชนนำโดยมื้อนี้ก็เห็นทางพญายจำกับทางอดีตพ่อพญายทองใสถือว่าเป็นประมุขประธาน ผมเป็นผู้น้อยผู้ลามื้อนี้ขออนุญาตบาดค่ำผู้เป็นครูบาอาจารย์นะครับแต่เฮาสิได้สักการะย่าพญายขอความสุขสวัสดิ์เกิดขึ้นเกิดมีแก่พี่น้องบ้านเฮาอ่ะกล่าวกล่าวขอตั้งนะโมกล่าวก่อนสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะ คุณสุพจน์
นะโมเม ปูตาเทวานัง
ตอนนี้อยู่
สักการะ
ดอนปู่ตาเนาะค่ะ
นั่ง ผู้ปะที่ปะ บุพผานั่ง
บรรยากาศเพิ่น
สาธุ
บวงสรวงนำเนาะค่ะมีกลองยาว
สาธุสักเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเน
พร้อมแล้วก็วันสงกรานต์พร้อมเนาะค่ะ สนุกสนานนำกัน
ทีเปรติจคาเมตรวนคหาเนเคหาวัตุมิเขเตโภมาจายันตุ เทวาจรตลาวิสเมยคาคันธปนาคาติสันตาสัญญิเกยังมุนิรวัจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมัสวนการโรอายัมพันตาธรรมัสวนการโรอายัมปทันตา ธรรมัสวนการโรอายัมปทันตาเทวดาราธนังกโรมา
สาธุสาธุจ้า เดี๋ยวสิมีกลองยาวอยู่เด้อค่ะพู้นสุดสีชมพูพู้น
อิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธายาปุตตาเทวาธรรมเหมินามือนี้วันนี้ผู้ขาถึงความชาวบ้านตองแมวชัยโยนทอง
เดี๋ยวถ้าฟังกลองยาวนำกันเนาะค่ะ กลองยาวมีกลองยาวเพราะว่าเพิ่นมาบวงสรวงนำเนาะค่ะ
ลูกหลานทุกผู้ทุกคนญาติธรรม ขออนุญาตบารมี
ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเด้อคุณสุพจน์
ภูมิจิตภูมิธรรมเจ้าที่เจ้าทางลูกกาเทวดา ที่สถิตรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้าแห่งกรุงพารีอันศักดิ์สิทธิ์นามือนี้วันนี้ทางชาวบ้านตองแมวชัยโยนทองได้เข้ามายกขันขอย่อขันไหวถึงเทศกาล เดือนหาเมษาฝ่าออกไปได้นำเครื่องสักการะนั่นได้มา ถวย ทางคนใหญ่เด้อผู้ขาที่ขอกล่าวคำถวาย
ลมเย็นขนาดได้ค่ะอยู่นี่เพราะว่าก่อไผ่เป็นป่าไผ่
นะโมเม ภูมิสาเทวานัง สักการะวัฏท่านัง ผู้ปาที่ปะ ผานัง
กลองยาวอยู่ทางพุ่น
ทูปะพยัญชนะ สัมปันนัง อาคัตชันตุ พุทธตุ หิตายะ สุขายะ สันติเทวาสมาเหมิ สาธ
สาธุ
ุ อ่ะผมกล่าวต่อ จะไม่หอดเลย
เด็กน้อยเล่นน้ำกันแซวๆ บ่เขียนไว้เนาะว่าเกิดพยาบาลเนาะ
ข้าพเจ้าได้ถวายเครื่องไหว้เครื่องสังเวยผลหมาก เครื่องสังฆทานตาบาตาเจ้าบุญเครื่องข้าวเครื่องหวานมอบถวายแก่ปู่ นี้เป็นปีหนึ่งครั้งวันนี้ที่ครบรอบ แล้วก็เป็นมงคลที่ปู่สิ่งดลจิตดลใจ นี้ ก็ขอให้บุญญาบารมี เทพไทยเทวาทุกพระองค์ปกปัก สังขารทุกคนที่อยู่
กลองยาวเนาะค่ะเพิ่นเอามาถวาย
วันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ
ทีเด็ดพิณทอง มนต์เมืองสารคามเนาะค่ะ ชื่อกลองยาวเพิ่น
ผู้จิตที่ตั้งมั่นวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้ดินแดนแห่งนี้เป็นสักขีพยานในการถวายเครื่องไหว้
สาวน้อยปะแป้งเอ้ยจ๊ะเอ๋
หามานี้ด้วย
น้องข้าวฟ่าง
ใจที่นอบน้อมสิ่งใดใดที่ลูกทำผิดพลาดประการใดก็ขอให้ปู่งดโทษอโหสิโทษและสิ่งใดที่บุตรีบุตราหรือลูกหลานบ้านสองแมวกระทำไม่ดีไม่งามไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ปู่ จงให้อภัยและอโหสิโทษขอบุญญาบารมีของปู่จงคุ้มจงครองลูกหลานบุตรีบุตราบ้านสองแมวเมืองทองชัยโยทุกๆคนทุกๆท่าน ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดธุรกิจหน้าที่การงานการเดินทางการไปไหนก็ขอให้เขาประสบแต่ความสิ่งที่ดีงามและก็วิบากกรรมทั้งหลายที่บุตรีบุตราของปู่ได้มีในตัวตนของเขาก็ขอให้ถูกปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปรีสิ่งไม่เป็นมงคลที่ไม่ดีไม่งามให้ออกไปจากชีวิตและครอบครัวเขาในหมู่บ้านสิ่งใดที่มันเป็นอันสิ่งอัปมงคล ก็ขอให้ปู่จงขับไล่และก็อย่านำพาสิ่งไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้านขอบุญญาบารมีของปู่นี้จงคุ้มจงครองลูกหลานทั้งตลอดทุกๆคนที่ได้เดินผ่านไปผ่านมาในดินแดนของหมู่บ้านเราก็ขอให้ปู่และหลวงปู่จันทร์ผู้คุ้มครองในดินแดนนี้ดวงจิตดวงญาณของปู่ผู้ที่อยู่สูงยิ่งขึ้นไปก็ขอให้เขาประสบแต่ความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้เขาใจในชีวิตขอถวยเทพเทวาทุกพระองค์จงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้เขาขอดินแดนแห่งนี้พระแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ก็ขอบารมีของแม่เมื่อบุตรใดที่ทำผิดพลาดประการใดด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีก็ขอให้แม่อโหสิโทษและงดโทษให้อย่าติดเวร
ไปนั่งตรงนี้
บาปและกรรมในจิตในใจเขาขอวันนี้ลูกทั้งหลายได้น้อมกราบสักการะบูชาปู่ฤาษีก็ขอบารมีของปู่นี้จงคุ้มครองวันนี้ลูกหลานทั้งหลายขอถวายเครื่องไหว้เครื่องสังเวยปู่ในวันที่สิบสี่นี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลทุกปี ลูกเขาจะถวาย วันนี้ลูกจะถวายกองยาวให้ปู่เป็นการมอบความบันเทิงให้แก่หมู่บ้านเราด้วย แล้วก็ขอให้ปู่ดลจิตดลใจให้เขามีโชค โชคดีมีชัย
สาธุ
นำความสุขความเจริญแก่ครอบครัวทุกคนทุกท่านด้วยเถิด แล้ววันที่ที่สิบสี่ลูกหลานจะนำการถวายบั้งไฟมาถวายปู่ก็ขอให้ปู่ดลจิตดลใจให้เขาเจริญงอกงามมีเงินมีทองได้ทำได้ถวาย
สาธุ
มนุษย์ต้องกินต้องใช้ มนุษย์ต้องใช้ปัจจัยในการไปไหนก็ต้องมีปัจจัย ขอให้ปู่จงมีให้เขามีโชคมีลาภนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอสองตัวสามตัวเด้อปู่ให้บ้านเฮาได้เจริญงอกงามเด้อสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
สมัตยานี้อันนี้ถวายเครื่องไหว้นะคะ
สาธุ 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 ขึ้นเลยบ่
อ้าวเป็นเวลาแล้วนะครับกองยาวโอ้ยโยมมูเจ้าพวกกันเนาะ <laughs> อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้ย อันนั้น อยู่น้ำอิอยู่น้ำยาอยู่น้ำใส
ไปอ่ะ
เออ
อยู่น้ำแม่ <laughs> ผัวไล่หนี้แล้ว
ผัวได้ที่นี่ เมื่อว่านี่เพื่อนบอกกับยายจันว่ามันมีผัวแบบจักปล่อยบ่เห็นจักเดียวเลยเนาะ
เราสิมาบวชลูกคนละสงกรานต์เราเลยบ่มา
เออ
ลงไปลงไป แม่นเบิดหลังส้มนี่แม่นเบิดสิเนี่ย นี่น้ำจักหน่อย เดี๋ยวน้ำถูกกอง บ้านมีแต่พี่น้องกันเบิดตินี่มีแต่พี่น้องกันเบิดตินี่ บรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ สงกรานต์ ตอนนี้ก็สรงน้ำพระปู่อยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวรอบบ่ายก็สิมีการ แห่พระประธานรอบบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สรงน้ำพระปู่ เล่นยับมายับมาเด้ โอ้ยโอ้ยเจ๊กับตาเพิ่น บ่ลูก